สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทางนี้เลยครับ ขึ้นมานิดนึงครับ อ่า โอ้โหพี่แบมพี่แบมครับ เราเราเดินออกนิดนึงดีกว่าดู ดูนะครับ ดูดิครับ พี่ดูสิครับ โอ้โห เจิดจรัสมาก
เจอจรัสจริง
เหมือนแบบพลัง cosmic อ่ะ อ่า จริงๆ เราไม่ต้องพูดอะไรครับ ปล่อยน้องๆเขายืนแค่นี้พวกเรา
ๆทุกคนมีความสุขแล้วใช่อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆได้ทักทายทุกคนครับแนะนำตัวทักทายทุกคนได้เลยนะครับเชิญเลย
เห็นไหม แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะฟรีนสโรชานะคะ
สวัสดีค่ะเบกกี้อัมสตรองนะคะ
สวยไหมครับเมื่อกี้คือสวยแบบตะโกนใช่ไหมฮะ
สวยครับ
แต่ไม่ได้พูดว่าสวยแบบตะโกนแต่ว่าตะโกนคำว่าสวยออกมาเลยโอเคเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับขอบคุณมากน้องๆดีใจที่ได้ร่วมงานกันในวันนี้นะ
เห็นด้วยครับ เห็นด้วยครับ ผมเห็นด้วยครับ ผมอยู่แล้วผมเห็นด้วย
เบาๆหน่อยคุณแชมป์เบาๆหน่อยคุณแชมป์
ครับผม
เข้าเรื่องกันเพราะว่าที่น้องๆมาในวันนี้น้องๆก็ตื่นเต้นนอกจากจะเจอกับทุกคนแล้วตื่นเต้นที่ได้รับชมกันกับ The Marvels ใช่แล้วเห็นว่าเป็นแฟนๆของ
กับภาพยนตร์ด้วย
The Marvels เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะก็ติดตามมาเวลแบบว่าหลายๆเอ่อทุกๆเรื่องเลยใช่
หรอ
ใช่แล้วก็พอมาเรื่อง The Marvel อันนี้ก็คือตื่นเต้นมากเพราะว่าหนูดูเอ่อกัปตันมาเวลตั้งแต่ตอนโน้นนะคะแล้วตอนนี้ก็คือเหมือนรวมตัวตัวแม่เลยทั้งทั้งสามคนใช่ไหมคะก็ตื่นเต้นมากๆ
อ่าฮะ ใช่ ใช่แล้วคือกัปตัน Marvel คืออยู่ในจอยักษ์มาแล้ว
ใช่
แต่อีกสองซูเปอร์ฮีโร่นี่จะเป็นครั้งแรกที่อยู่บนจอยักษ์
ถูกต้องครับผม
แล้วก็เป็นการโคจรมาเจอกัน
อ่า นี่เป็นแบบการรวมทีมที่แฟนๆเนี่ยรอคอยกัน
เออ
เป็นส่วนผสมที่คาดไม่ถึง
ใช่ครับผม
อ่าเบกกี้ครับ
เบกกี้ล่ะ
ก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันค่ะ แต่ครั้งนี้คือตื่นเต้นกับเอ่อ character ของมอนิก้า
แรมโบ้
มอนิก้าแรมเบอร์ใช่
เออ
คือในภาคที่แล้วอ่ะเขาจะมีความ conflict กันกับ Captain Marvel ใช่ไหมคะ ก็อยากรู้ว่าในครั้งนี้ที่ต้องอยู่ทีมเดียวกันอ่ะจะเป็นยังไง
อ่า
ใช่
เออจริง
เพราะว่าน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือแม่ของโมนิก้าเนี่ย
เออ
เขาเป็นเพื่อนสนิทของแคโรลแดนเวอร์หรือกัปตันมาเวลมาก่อนอ่าแต่ด้วยความที่อยู่ๆกัปตันมาเวลก็หายไปปกป้องจักรวาลในกาแล็กซี่อันไกลโพ้น
อ่า เออ
ไม่ได้กลับมาดูแลโลก
ครับ
พอแบบหายนะของแธนอสนะครับ ก็ทำให้แม่ของเธอจากไป
เออ
การกลับมาเจอครั้งนี้ก็เลยเป็น dynamic ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมาก
อาจจะไม่ค่อยกินเส้นกันเท่าไหร่อย่างเงี้ยเหรอที่ว่า
อ่าไม่กินเส้นแน่นอนงานนี้
เอาล่ะก็ต้องดูว่าจะทะเลาะอะไรกันยังไงบ้างนะ
ถูกต้อง
โอเคโอเคอ่ะพี่แชมป์ไม่เลยอยากจะถามถามเลย
อุ้ย แอบถามนิดนึงฮะ แอบลุ้นกับฉากหลังเครดิตไหมอ่า
เอออ๋อเพราะทุกทีจะต้องมีฉากหลัง
ถามนิดนึง ใช่เราที่ผ่านมาเราเป็นกี่คนเราเป็นหนึ่งในนั้นไหมคนที่แบบนั่งแบบรอดูเครดิตหนังจนจบเพื่อรอดู
เออ
เป็น
ฉากแป๊บเดียวปุ๊บปุ๊บ
ใช่
อ่า
เป็นหนูหนูอยากรู้ว่าแบบเอ๊ะกิมมิคข้างหลังอ่ะมันจะมีอะไรให้เราดูบ้าง <laughs> ก็ต้องนั่งรอแล้วก็แบบโอเค
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนต่อไปเจอ
เออเออ
มันต้องมีอยู่แล้วแป๊บหนึ่งที่เรารอดูกั่
เลย ใช
อ่
น
ใช่ใช่
าเพราะว่าผมเพิ่งแอบเห็นข่าวมาเขาบอกว่าตอนท้ายอ่ะจะมีใครก็ไม่รู้คนหนึ่งที่ทุกคนรู้จักโผล่มาให้ทุกคนทึ่งกัน
อ้าว
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าอันนี้ได้ยินมาได้ยินมา
อันนี้ อันนี้คุณ spoil หรือเปล่าครับเนี่ย
ได้ยินมายังยังยัง
อ๋อได้ยินมาลอยๆนะ
ยังไม่รู้จริงหรือเปล่า
แต่ก็แอบเชื่อถือได้อยู่
อ๋อ
ใช
เพราะแช่มป์ just do it นะฮะเออเออ
อ่าแต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือ เนี่ยยืนกันอยู่แค่สองคนฮะแต่หนังเรื่องนี้เขามีกันสามคนใช่ไหม
อืม สามซูเปอร์ฮีโร่เออ
เออดังนั้นถ้าสมมติพวกเราเนี่ยมีพลัง cosmic ขึ้นมาแล้วต้องสลับร่างย้ายตำแหน่งเหมือนในหนังเนี่ย ต้องต้องเพิ่มอีก plus one อีกหนึ่งคนครับอยากได้ใครมาร่วมทีม
เออเออดีดี
ใครดีใครดี
เออดี
ใครดี
อ่า เอาเอา เอาเอาเอาได้ได้ได้เอาเอาฟัฟฟี่แล้วกันค่ะน้องหมาที่บ้าน
อ๋อ
น้องหมาที่บ้าน
ใช่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าวันไหนที่หนูอยาก cosmic ใช่ไหมคะหนูอยากกลับบ้านเลยหนูก็ให้ฟัฟฟี่มาเป็นหนูแล้วหนูไปเป็นฟัฟฟี่แทน
เอาฟัฟฟี่ก็ไปนู่นเลยใช่ไหม
ใช่
เราจะกลับไปหาใครกันแน่
กลับไปกลับไปหาเออแม่ที่บ้านค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยดีมากเป็นการแก้ปัญหารถติด
ใช
ครับผมชาวกรุงได้ดีมากนะ
่
แล้วก็คือจะฝากน้องไว้กับพิกกี้นะฮะย้ายมาก็คือฝากเพื่อนเลี้ยงหมาโอ้ยฉลาด
เออ เออดีมากดีมากเป็นไอเดียที่ดี
ฉลาด ครับผม ไอเดียที่สุดยอดมาก
เป็นกี้บ้าง
เออเบกเหรอ มันว่าเนาะ Captain Marvel ค่ะ เพราะเราจะได้แบบไปสำรวจโลกอื่นๆ
อ่า
ใช่เราได้ไปแบบ เราอยากไปไหนก็ไปได้ไปดูโลกอื่นๆใช่
ครับผม
ค่ะ
อ่า
โอ้ยดีแล้วครับไม่งั้นจะเป็นหมามาอยู่ด้วยกันสองตัวนะครับคนไปอยู่ด้วยกันหมดเลยนะฮะ
อ่าจริงๆนะครับแต่ว่าดีเพราะว่าก็มีซูเปอร์ฮีโร่อยู่ด้วย
อ่า
เผื่อมีปัญหาอะไรบนโลกใบนี้ก็ช่วยกู้โลกได้เลย
ถูกต้องครับผม
เมื่อกี้ตอบมาดีว่าด้วยเรื่องของฮีโร่
อืม
วันนี้เรามีฮีโร่ชาวไทยที่มาร่วมงานด้วย
เออรู้เปล่าประเทศไทยเรามีฮีโร่เหมือนกัน
อ้าวรู้กันอยู่แล้วนะทุกคนรู้จักดีเขาเป็นแชมป์ฮะ
ผมไหม
ไม่ใช่แชมป์ just do it ฮะ <laughs> แต่ว่าแชมป์เทควันโดระดับโลก
โอ้โหไม่กล้าเทียบแล้วนะฮะ
ได้ ได้เหรียญทองมามากมายแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งได้เหรียญทองเอเชียนเกมมาด้วย
โอ้โห
ที่ประเทศจีนนะฮะ
สดสดร้อนร้อน
ถูกต้องต้อนรับกันเลยนะครับกับน้องเทนนิสมาเลย
เทควันโดทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทอง
เทนนิสมานี่แล้วครับ
ตรงกลางเลยครับ
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะหรือหรือว่าเราจะได้ทีมฮีโร่คนไทยแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิเป็นยังไงการฟอร์มทีมครั้งนี้เมื่อกี้ได้ซาวเสียงดีเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
เออ น้องเทนนิสนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องเทนนิสทักทายทุกคนอยู่ที่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์หน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจค่ะ เล่นเทควันโดค่ะ
ไม่ไม่ได้เล่นเทนนิสนะครับผม
เอ
เอ
อ
อ
เชื่อว่าน่าจะโดนแซวในเรื่องนี้บ่อย
ต้องครับผม
<laughs> ถูกต้อง
แต่ว่ามายืนอยู่ตรงนี้อย่างนี้แล้วเนี่ยเดาว่าเทนนิสเนี่ยต้องเป็นแฟนคลับตัวยงของ เอ็ม ซี ยู ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หนูชอบ เอ็ม ซี ยู อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนชอบกัปตันมาเวลอยู่แล้วค่ะการกลับมาครั้งนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆ
อ๋อ
เพราะว่าเป็นการรวมตัวของสามสาวแกร่งเลยค่ะ ก็คือชอบมากๆค่ะ ตั้งตารอมากๆค่ะ
นี่เลยสามสาวแกร่งฟรีนเบ็คกี้เทนนิส
โอ้โหทีมนี้ทีมนี้ดีไหมฮะ
เออ แฮชแท็กทีมนี้ต้องมาแล้วนะเนี่ยเอออ๋องั้นเป็นแฟนของ
ถูกต้องถูกต้อง
เอ็ม ซี ยู อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
โอเคถามกลับมาที่ชีวิตเราบ้างรู้สึกยังไงที่คนให้นิยามว่าเราเป็นฮีโร่สำหรับคนไทย โดยที่ไม่ต้องมีพลัง cosmic ด้วยนะ
เออ
ค่ะ
เออ
สำหรับตัวหนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่แบบมอบคำว่าฮีโร่ให้กับหนูค่ะ ก็ไม่มีพลัง cosmic แต่อย่างใดค่ะ แต่ว่าอาศัยการฝึกซ้อมแล้วก็ฝึกฝนอย่างหนักค่ะ รวมไปถึงกำลังใจจากคนไทยทุกคนที่ส่งมาให้ทุกครั้งที่ไปแข่งเลยค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
โอ้โหขอเสียงปรบมือนิดนึงให้กับฮีโร่สาวของเราหน่อยครับ
สุดยอด ใช่ อ้าวไหนๆอยู่กับน้องเทนนิสแล้วนะครับอยากให้ได้แชร์เป็นแรงบันดาลใจนะให้กับน้องๆหลายๆคนที่ดูอยู่แล้วแบบเฮ้ยอยากจะทำตามความฝันไม่ว่าฝันนั้นมันคืออะไรอ่ะแต่ตอนนี้มันอาจจะดูไกลตัวแต่ว่าถ้าลงมือทำแล้วสามารถทำได้แต่ว่าก่อนอื่นเห็นว่ามีเซอร์ไพรส์พิเศษมาให้ทุกคนได้ดูโดยเฉพาะฟรีนแล้วก็เบกกี้ด้วยถูกไหมฮะ
นะ อืม
ไหนเอาเซอร์ไพรส์มาให้ดูเลย
เขาใส่ชุดเขาใส่ชุดสีทองส่วนเรามีอะไรสีทองมาไหมครับ
อ๋อ มีเหรียญทองเอเชียนเกมมา
ต้องอย่างนี้
ขอขอดูนิดนึงได้ไหมครับ ไม่ไม่เคยรู้สึกเข้าใกล้ชื่อแชมป์ขนาดนี้มาก่อน
สิ
ฮะ ไปยากเลยพวกเราตอนนี้
ใช่ เป็นไงฟรีน
ว้าว
เคยเคย
<laughs> อยากอยากถามพี่เขาหนักไหมคะ
หนักไหมคะใช่ไหมหมายถึงการซ้อมหรือว่าเหรียญที่อยู่กับคอ
หนักไหม
ค่ะก็เหรียญมีน้ำหนักประมาณ หกถึงเจ็ด ขีดเลยค่ะ ก็หนักมากๆ แต่ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ยินดีที่จะคล้องมันไว้ค่ะ
เนาะ หกเจ็ดขีดน้ำหนักของเหรียญทองนี้คงไม่เทียบกับ น้ำหนักของการซ้อมอะเนาะ
ใช่ค่ะมัน
ความหนักของการซ้อมเนาะ
ใส่ทุกความพยายามเสียน้ำตาเสียเหงื่อเพื่อเหรียญเหรียญนี้ค่ะก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สามารถนำเหรียญทองกลับมาให้คนไทยมากๆ
โอ้โห
เพราะเหรียญนี้เป็นเหมือนเหรียญดราม่าที่คนไทยช่วยกันส่งกำลังใจไปเชียร์ที่จีนเลยค่ะ
อะไรนะยี่สิบสามศูนย์นะตอน
โอ้ย
ใช่ค่ะตอนนั้นโดนประเทศจีนนำไปศูนย์ต่อยี่สิบสามแล้วก็ทุกคน
นั้นใช่ไหม อ๋อ
ไม่ยอมแพ้ทุกคนพยายามส่งเสียงเชียร์ทั้งคนทางบ้านก็บอกว่าพี่ทุบทีวีจะพังอยู่แล้ว
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
<laughs> ก็ ก็ รู้สึกถึงกำลังใจจากทุกคนมากๆ
ใช่เชื่อว่าเบกกี้กับฟรีนก็เชียร์อยู่ตอนนั้นเลยโอกาสที่ดีแล้วของน้องๆสัมผัสซะหน่อย
อืม
ได้เลยค่ะจับได้เลยค่ะ
สัมผัสซะหน่อย gold medal นี้
หนักจริงไหมหนักจริงไหมอยากรู้ครับอยากแอบ
จังหวะนี้ต้องสัมผัสซะหน่อยแล้วครับนี่ หนักไหมหนักไหมหนักเนาะ โอ้โห เนาะ <laughs> เฮ้ยผมว่านี่มันไม่ได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยเนาะได้อยู่ใกล้แบบเหรียญทองขนาดนี้แล้วมาจากฮีโร่คนไทย
นี่คือการการันตีว่าเป็นแบบผลงานระดับโลก
ใช่ครับใช่
ไม่ใช่ทุกคนจะมีสิ่งนี้ได้
ใช่แล้วอ่ะเทนนิสครับอยากจะฝากอะไรถึงทุกคนที่ตามความฝันอยู่เชิญเลย
อ่าลุยครับ
ค่ะสำหรับทุกคนที่กำลังทำตามความฝันของตัวเองค่ะ ก็อยากจะขอส่งกำลังใจแล้วก็ส่งพลังให้กับทุกคนเลยค่ะเลยนะคะ ในการต่อสู้ทุกความฝันเลยค่ะ อย่างตัวหนูหนูใช้เวลา สิบเก้า ปีในการมายืนในจุดนี้ค่ะ ตอนนั้นก็ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ในความไม่ยอมแพ้ของตัวหนู แล้วก็ทุกคนที่ส่งมาให้ค่ะ ก็เชื่อว่าทุกคนก็อย่ายอมแพ้ต่อตัวเอง แล้วก็ต่ออุปสรรคนะคะ ลุยสู้ต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้เช่นกันค่ะ
สุดยอด เอาล่ะเดินทางมาถึงช่วงท้ายของเราทั้งสามแล้วอยากให้ฝากกับ
ครับผม
The Marvels นะครับ
ชวนทุกคนไปดูหนังในโรงภาพยนตร์หน่อยครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วเริ่มที่เทนนิสก่อนเลยเชิญครับ
ค่ะฝากทุกคนนะคะมาดูหนัง The Marvel กันเยอะๆด้วยนะคะ เป็นการรวมตัวของสามสาวสุดแกร่งเลยค่ะ อย่างพวกเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอมากๆค่ะ ก็ซื้อตั๋วล่วงหน้าได้แล้วในวันนี้นะคะ ก็มารับชมพร้อมกันค่ะในวันที่ แปด พฤศจิกายนค่ะ ถ้าดูช้าเนี่ยระวังโดน spoil นะคะ
ถูกต้องครับผ่
เอ อเทนนิสครับ
ม
ตอบเก่งจนอีกสองคนไม่เหลืออะไรจะพูดแล้วฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้โหตอบครบถ้วนมากสุดยอด
เล่นล็อกไลน์ครบหมดแล้วอ่ะ
อันนี้คือชมอันนี้คือชมฟรีนบอกว่าพี่แบมพูดพูดตรงกับสิ่งที่หนูคิดไว้เลย
เก่งมากเก่งมาก
อ่าอ่าได้ครับ
ก็อ๋อฝากเดี๋ยว
พูดเหมือนกันได้เออ
อ๋อใช่พูดเหมือนพี่เขา
เราจะมาวัดกันว่าใครแม่นกว่ากันเอาไม่ใช่
ได้ได้ได้
ก็เดี๋ยวอยากอยากให้ทุกคนมารอชม The Marvels พร้อมกันนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเอ่อเตรียมตัวรอรับมุกตลกตามสไตล์ Marvel แล้วก็แอคชั่นจัดเต็มแน่นอนค่ะ ซื้อตั๋วออนไลน์ได้แล้วนะคะ แล้วก็รับชมพร้อมกันวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะคะ ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นค่ะ
คร
โอเคครั
บั
บ
เบกกี้ครับผม ยากที่สุดแล้วครับตอนนี้
งั้นหนูเอาเป็นภาษาอังกฤษละกัน
อ๋อ go ahead บอกเป็นภาษาอังกฤษกันเลย Let's go Becky.
Let's go.
Yeah, so uh, the Marvel is now, well, Marvels is now out, and um, I am so excited to see this one because I want to see how the conflict, the action, everything, and you can watch it at eighth of November, but you can buy the tickets now. Don't miss out.
Yeah.
ห้ามพลาดชมนะครับแปดพฤศจิกายนในโรงภาพยนตร์ครับ
ใช่แล้วนะครับก็ติดตามกันได้นะครับแล้วก็ อะไรนะ แปลด้วยใช่ไหมฮะเอ่อพูดคล้ายๆสิ่งที่บอกมาเมื่อกี้เลยครับ บอกว่า
ถูกต้องครับผม
ก็ แปด พฤศจิกายนนี้จองตั๋วได้ก่อนได้ด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็เธอรอคอยมากๆกับภาคนี้เป็นพิเศษเลย
ถูกต้องครับผม
นะ ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็จะติดตามผลงานของทั้งสามคนต่อไปนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเทนนิสนะครับฟรีนและก็เบ็คกี้ Thank you ขอบคุณครัับ
ขอบคุณคร บ
ขอบคุณมากครับ
โอ้